สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ ระดับม.ต้นนะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ห้า
สัปดาห์ที่ 5 วันนี้เดี๋ยวครูจะสอนต่อเนื่องจากของครูจ๊อบเลยเนาะ มีทั้งหมดกี่อคะ ที่ครูจ๊อบสอนไปเมื่อกี้
ห้า อ
ห้า อ ขอตัวอย่างค่ะ ห้า อ มีอะไรบ้างเอ่ย
อาหาร
อาหาร
อากาศ
อากาศ
อารมณ์
อารมณ์
อุจจาระ
อุจจาระ
อนามัย
และก็อนามัยนะคะ วันนี้นะคะครูอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการเรียนครั้งนี้นะคะ มีเอ็กเซอร์ไซส์ มีการออกความคิดเห็นด้วยกันนะคะ ใบงานแจกให้แล้วเนาะ ใครทำใบงานถึงไหนกันแล้ว ใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้กันก่อนว่าหลัก 5 อ นะคะ มันมีอะไรบ้าง อันแรกก็คืออาหาร อาหารนี้นะคะ อย่างเช่นอาหารมันจะมี ประเทศเรามีทั้งหมดกี่ภาค กี่ภาค
สี่ภาค
หนึ่งภาค ภาคที่เราอยู่คือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลาง
ภาคใต้
เหนือไม่เป็นเหนือ เอาเหนือ เหนือ ภาคใต้ แล้วก็ตะวันออกนะคะ เราแบ่งกันเป็นทั้งหมด 5 ภาค ครูจะแบ่งให้มันทั้งหมดมีทั้งหมด 8 คน ครูจะให้ยกตัวอย่างอาหารของแต่ละภาค เอา ครูจะถามปื้ม ปื้ม แม่คนภาคเหนือ ภาคเหนืออาหารมีอะไรบ้าง เอาอย่างเดียวก็พอ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู ถือว่าเป็นอาหารของภาคไหนคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือทุกอย่างทุกวันเนี้ยมันอะแดป สามารถทานร่วมกันได้หมด ของภาคนู้นภาคนี้ได้หมด หยุดก่อนเถอะ สอง เจ้าดิ้นดูปานี่ ปื้ม ภาคเหนือคือ
ครับ ไส้อั่ว
อาหารอะไร
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว ไส้อั่วของภาคเหนือนะคะ ในส่วนประกอบของไส้อั่วน่ะ มันจะมีสมุนไพรเยอะเนาะ เยอะ แต่ว่าถ้าทาน มันจะมีหลายคนที่ชอบ หลายคนก็ไม่ชอบ ภาคอีสาน มื้อเช้ากินข้าวกับหยัง บอกเอาเป็นของภาคอีสานเฮา ส้มตำ ก็ถืออยู่ในหลักของอาหารเหมือนกันนะคะ น้องพีมเป็นอาหาร ยกตัวอย่างมาของภาคไหนก็ได้ลูก อาหารภาคใต้นั่นแหละ อาหารอะไร ชื่อ แน่
เขาจะเอาอะไรนะครูคะ
อะไร
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งของภาคอะไร
ภาคใต้
ภาคใต้นะคะคั่วกลิ้งก็จะมีรสเผ็ดนิดหน่อยถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่แนะนำของอาหารภาคใต้ฟีโน่
กะปิเกลือ
ต้มยำ
ต้มยำต้มยำอะไรลูก
ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งแน่เป็นอาหารที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยน้องเพชรค่ะ
ลาบหมูครับ
ลาบหมู ลาบหมูเป็นอะไรทั้งเหนือตกใต้ออกทานได้หมดเนาะ เติ้ล เปิดตาได้หนู
อืม
ผมยาวมัดต่อ เออ เปิดผมยาวเฮ้ยสะบัดบอบ ข้าวผัด อ่อนๆอาหารอ่อนๆเนาะข้าวผัด ผัดไทยทุกคนนะคะอาหารนี่ก็ถ้าจะทานให้ถูกสุขลักษณะหรือว่าให้มันเป็นผลดีต่อร่างกายของเรา มันก็ควรจะมีส่วนอย่างอื่นประกอบด้วยอย่างเช่นมีผัก ใบเขียวซึ่งมันจะช่วยให้การขับถ่ายดีมากนะคะส่วน อต่อไปคืออะไรคะ อาหาร อากาศนะคะอากาศนี้ต้องเป็นที่โปร่งนะคะ แล้วก็ ไม่เสี่ยงกับมลพิษ
ได้ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นอที่สองคือออะไรคะ อะไร อากาศนะคะอากาศ ทุกวันนี้นะคะโรคภัยไข้เจ็บมากับอากาศมากมายเลยอย่างเช่นฝุ่นอะไรคะ PM อะไร
PM 2.5
PM 2.5 แมสปกติบางแมสที่เราใส่กันที่เขาบอกว่ากันโควิดนี่มันแทบจะกัน 2.5 ไม่ได้เลยนะคะ คือแมสมันจะแบ่งมีแมสทางเขาเรียกอะไรนะทางการพยาบาลทางการแพทย์นะคะจะเป็นแมสที่ป้องกันเชื้อโรคและก็สามารถป้องกัน โรคฝุ่นละออง 2.5 PM ได้เราต้องอยู่ในที่โล่งแต่ว่าในที่นี้คือที่โล่งก็ไม่ใช่ว่าที่โล่งแห่งนั้นมันจะเป็นที่โล่งที่มีเขตอุตสาหกรรมอย่างนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรเราได้อย่างเช่นหรืออย่าง เบื้องต้นเลยคือเราสวมแมส สวมหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยนะคะก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาจะมีฉลากอะไรบ้าง สามารถใช้กับอะไรได้บ้างไม่ใช่ว่าเป็นแม้แต่แฟชั่นแต่ไม่สามารถกันฝุ่นละอองหรือกันโรคภัยได้นะคะส่วนอที่สามค่ะออะไรเอ่ยออะไรลูก เพิ่มออะไร อาหารอากาศอะไรคะ
อารมณ์
อารมณ์นะคะเราต้องสร้างอารมณ์ของเราให้แจ่มใสหรือ alert อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่จะหน้านั่งบึ้งหน้าบึ้งหน้าบูดหน้างออยู่ตลอดเวลาอารมณ์ดีๆนี้มันจะเกิดขึ้นจากอะไรคะ เราแสดงความดีใจ อารมณ์ที่สองเสียใจ อารมณ์ที่สามอะไร
ร้องไห้
อารมณ์เศร้าถ้าร้องไห้ก็จะเกิดจากภาวะเราเศร้าใช่ไหม แล้วดีใจส่วนมากเราดีใจจากเรื่องอะไรบ้าง
ถูกเลข
เราจะเกิดจากอารมณ์ที่เรามีความรู้สึกเหมือนเราอยากได้ของชิ้นหนึ่งอยากบางคนอยากได้นาฬิกา โทรศัพท์ใหม่เราจะมีอารมณ์ยังไงคะ
ดีใจ
ดีใจใช่ไหมหรือมีใครบ้างได้15
เฉย
Pro Max ยังเสียใจอยู่มีไหม น่ะถ้าอารมณ์เสียใจจะเกิดจากภาวะอะไรเอ่ย
ๆอกหัก
อกหักสูญเสีย อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่าแต่ละคนแสดงอารมณ์ไม่เหมือนกันเนาะส่วนอต่อไปคืออะไรคะ
โอ้ยโย
อุจจาระ ทุกคนต้องมีนะคะมีใครไม่ถ่ายอุจจาระเป็นเวลา3 วันมีไหมเอ่ยมีไหม
เอานิ้ว
ไม่เนาะเราต้องฝึกวินัยให้ตัวเองตื่นเช้าขึ้นมาต้องเข้าห้องน้ำต้องทำปฏิบัติตัวเองให้มันเบิกบานอะนะคะตอนเย็นด้วยตอนเช้าด้วยตอนเย็นด้วยนะคะมันจะได้ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะส่วนอสุดท้ายคือออะไรเอ่ย
อร่อย
อนามัย
อนามัย อนามัยนี่มันเกี่ยวกับอะไร การใช้ชีวิตประจำวัน การอยู่ในสังคม อนามัยที่ดีก็คือเราต้องรักษาตัวเองก่อนใช่ไหมคะ ล้างมือ ให้บ่อยๆ กินร้อนช้อนกลางการเข้าสังคมอย่างเช่นถ้าพบคนหมู่มากทุกวันนี้นะคะโรคภัยมันเยอะแล้วก็โรคที่มันยังไม่หายตอนนี้ก็คือโรคอะไรคะ
9
โควิด -19 นะคะการป้องกันตัวเองเบื้องต้นหรือป้องกันผู้อื่นด้วยเบื้องต้นนะคะก็คือการอะไรคะ การอะไรเอ่ย เด็กน้อยการอะไรเอ่ยสวมแมส เบื้องต้นเลยก็คือการสวมแมสล้างมือนะคะล้างมือ จากล้างมือด้วยน้ำสะอาดนะคะหรือล้างอะไร
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ทุกวันนี้ยังมีพกกันอยู่ไหม
พบนิดหนึ่ง
ต้องยังไงเราก็ต้องรักษาตัวเองด้วยแล้วช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะสุขอนามัยที่ดีก็คือไข้อะไรคะ ไข้เลือดออกอำเภอเราเนี่ยมีคนเป็นเยอะนะคะเป็นมากด้วย แฟนคู่กับเป็นอยู่ตอนนี้
สองสต็อก
กูกดไม่ได้ มากด stop ให้กูดิ
เดี๋ยวครูจะให้เราดูคลิปวิดีโอนะคะ หลัก 5 อมีอะไรบ้าง เราจะได้เข้าใจถ่องแท้นะคะ เราสามารถไปบอกต่อให้พ่อแม่เราที่บ้านได้ฟังด้วยว่า หลัก 5 อง่ายๆ ที่เราต้องปฏิบัติ หรือเราจะใช้ดำเนินชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ดู กันไปแล้วนะคะครูอยากให้เรามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นของหลัก 5 อ นะคะ อแรกก็คืออาหาร อที่ 2 คืออากาศ อที่ 3 คืออารมณ์ อที่ 4 ก็คืออุจจาระ แล้วก็อสุดท้ายคืออนามัยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปให้แบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มละ4คนให้ออกความคิดเห็นนะคะ แล้วก็เขียนลงใน Mind Map นะคะ เราก็จะมาสรุปบทเรียนกันในวันนี้นะคะ ว่าเราได้รับความรู้หรือความเข้าใจอะไรกับการที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ5 อแล้วลูกนะอ้าวนะคะ เขียนเป็น Mind Map ให้ครู เริ่มทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ออกมาสรุปเด้อโอเคไหม ค่ะ เดี๋ยวกลุ่มแรกนะคะ จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Mind Map 5 อของเรานะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะสรุปให้ฟังนะคะสำหรับกลุ่มหนึ่งเชิญมาค่ะเลยค่ะ
หลัก 5 อนะครับมีอากาศอยู่กับอากาศบริสุทธิ์ไม่ยุ่งกับมลพิษ
ค่ะ
อาหารเลือกอาหารที่ย่อยง่ายหลากหลายครบทั้งห้าหมู่ อนามัยดูแลสุขอนามัยตรวจเช็คสุขภาพร่างกายเป็นประจำอุจจาระขับถ่ายง่ายไม่เครียดจนเกินไป อารมณ์จิตใจแจ่มใสมองโลกในแง่บวกไม่เครียดยอมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะ อันนี้คือเป็นการสรุปง่ายๆของกลุ่มที่1นะคะ กลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มที่2
ผมชื่อเด็กชายเตชะภัยงามประเสริฐครับอยู่ระดับม.ต้นครับ วันนี้มันจะมาสรุปหลัก5อครับ
หลัก 5 อมีอะไรบ้างเอ่ย
หลัก5 อมีอาหารครับ อาหารก็เราต้องเลือกอาหารที่ย่อยง่ายทานอาหารให้ครบ5หมู่ หลักที่2ครับอากาศ อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท อยู่ในที่โล่งแจ้ง
ครับ
อันที่3ครับ อารมณ์
ครับ
อย่าเครียดอย่ารับข่าวสารมากไปปรึกษาผู้รู้ใจทำสิ่งที่ชอบครับ
ครับ
หลักที่4ครับอุจจาระขับถ่ายให้เป็นเวลาไม่อั้นอุจจาระ
ครับ
หลักสุดท้ายครับอนามัยดูแลสุขภาพและสุขอนามัยล้างมือบ่อยๆ
ครับขอบพระคุณครับ สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็เรียนไปแล้วนะคะ หลักของ 5 อ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้ที่ครูสอนในวันนี้ และก็จากคลิปที่ครูให้ดูในวันนี้นะคะ ให้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาพบกลุ่มในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวครูจะแจกใบความรู้ให้เราทำคู่กับใบงาน ถ้าไม่เข้าใจหรือยังไงให้เราเปิดดูในโทรศัพท์ได้นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวครูแจกใบงานให้ก่อน เดี๋ยวใบความรู้ แล้วก็ทำใบงานตามนะคะ แล้วก็ส่งครูภายในสัปดาห์นี้นะคะ ภายในวันนี้แหละ
เป็นผลงานมา
เอาขึ้นมาครบ มันยังไม่ใส่ ใช่ไหมครบไหมครบแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ มันคือบ่พอทำได้ไหมเอ่ย
ได้ครับผม
เออ เขียนชั้นด้วยชั้นมต้นนะคะอย่าลืมนะคะ วันนี้ของเราเป็นมต้นนะคะ ไม่ได้ให้ถามนะคะ ถามครูหรือไม่กล้าถามครูก็ถามเพื่อน ถ้าไม่กล้าถามเพื่อนก็ถาม Google ทุกวันนี้ Google ของเรามีความรู้รอบทิศทำนะคะทำรายงานเสร็จแล้วก็ส่งครูนะคะหรือสิมีใครออกมาเอ็กซ์ไซส์มาเต้นให้หมู่เบิ่งบ่